ผมรู้จักเกม HoN เมื่อตอนที่เล่น .A อยู่ฮะ เห็นคล้ายๆ .A เลยมาลองเล่นดู แต่ว่าภาพมันสวยกว่า
เฮ้ยเกมอะไรวะภาพสวยดีอะไรอย่างนี้ก็เลยลองมาเล่นดูครับ แล้วก็ติดใจครับ
เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งอะครับ ก็เล่นได้ประมาณ 3 ปีอะครับ
เพื่อนชวนมาเล่นนะครับ เล่นได้สักปีครึ่งแล้ว
เกมดูสมดุลมาก ก็ทำให้มาเล่น HoN แล้วรู้สึกประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งเจอเพื่อนออนไลน์ดีๆ แล้วก็เพื่อนในทีมดีๆครับ
ผมรู้สึกดีนะครับที่ มีจัดการแข่งขันกีฬา e-sport ขึ้นมา บางคนเขาเล่นเกมไปวันๆอย่างนี้ มันก็ไม่เกิดผลอะไร อย่างน้อยถ้ามาแข่งได้ประสบการณ์ได้เงินรู้จักทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ ก็สร้างคนได้ครับ
การที่เราได้มาเป็นนักกีฬาแข่งขันทำให้ได้ประสบการณ์หลายอย่างครับ ติดอันดับต้นๆแล้วก็จะได้เงินรางวัลที่เยอะพอสมควรเลย แล้วก็เราก็จะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆรู้จักคนใหม่ๆ
ได้มิตรภาพกับเพื่อนหลาย ๆ ทีมได้เงินบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ผมว่าถ้าพูดถึงเงินสำคัญไหมก็นิดนึงนะครับ แต่ว่าผมว่าเพื่อนสำคัญกว่าครับ มันหายากครับที่ จะมารวมกันเป็นทีมได้ครับผม
รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งรายการ dreamhack summer 2013 ที่ประเทศสวีเดน
ผมรู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้ไป dreamhack เพราะว่าวันๆแต่ก่อนผมก็คิดว่าเล่นเกมไปวันๆไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นมาถึงจุดนี้ได้
ได้ไปแข่งที่สวีเดนรู้สึกภูมิใจอย่างมาก ยิ่งได้เป็นตัวแทนอย่างนี้ ก็ ดีครับ
จะทำผลงานมาให้ดีที่สุดครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ เพิ่งมาใหม่ด้วยครับ มาได้ 3-4 เดือนเนี่ยก็ ฝาก ดูด้วยนะครับ
ขอฝากแฟนๆติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ และทีม S2Y ครับ
จะไม่ทำให้แฟนๆทุกคนผิดหวังครับ แล้วก็จะนำชื่อเสียงของคนไทยไปประกาศให้ทั่วโลกรู้ครับ
MITH.S2Y ก็อยากฝาก เพื่อนๆ แฟน MITH.S2Y ครับ ช่วยกันเชียร์ ช่วยส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานได้ที่แฟนเพจของทางเพจเรานะครับ